สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รุ้งซ่าพาแซ่บวันนี้มาพากินอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมากินอันนี้ This is strawberry นะคะทุกคนค่ะ เรียกสตรอเบอรี่ภาษาอันเยอรมันเรียก Erdbeeren นะคะทุกคน บักสตรอเบอรี่ลูกใหญ่หวานฉ่ำค่ะ ลูกสิ้น เราจะมากินสตรอเบอรี่กัน เอาออกมาแล้วขอเอา อันนี้ไปวางแทนเลยกันนะคะ นี่ เราจะมากินสตรอเบอรี่กันค่ะทุกคนค่ะ อืม หวานฉ่ำ อืม ทุกคน สตรอเบอรี่หวานฉ่ำมาก เราจะมากินกับมูสครีมตัวนี้นะคะ ทุกคน อือหือ ดูนี่ ดูนี่ อือหือ หวาน หอม ไอ้ หวานแล้วก็หอมมาก อ่า ทุกคน ดูนี่ อืม อ่ะ มูสครีมแบบหวานแห้ง อืม อืม หลุดมือ ทุกคนค่ะ สตรอเบอรี่แบบ หวานหวาน เอา ใส่มูสครีมเข้าไปแบบ หวานมันหอมอ่ะ อืม โอ้ยแซ่บ หมดไปหนึ่งแล้วค่ะทุกคนค่ะ เรามากินลูกนี้ ลูกใหญ่นี้ค่ะทุกคนค่ะ อ่ะ เอาลูกนี้ไปแทน <sighs> วันนี้เป็นคลิปที่มีความสุขมาก ทุกคน สตรอเบอรี่ ดูความหวานความฉ่ำพี่น้อง เปรี้ยวบ่ บ่เปรี้ยว บ่มีความเปรี้ยวเลยนะคะ ใส่มูสครีมลงไปทุกคนค่ะเบิ่ง อืม จุกจุก อืม อืม พี่น้องเอ้ยลูกใหญ่แห้ง หวานหวาน หวานมาก ทุกคน อืม อืม ลุงว่าลุงปากได้ยังไม่ได้พอ อือหือ ถามว่า เป็นสตรอเบอรี่หนาหนาวนะคะ หวาน หวานแต่ว่าหวานออกจืดๆบ่ได้หวานออกแบบหวานหวานคือหนาฮ้อน ตอนที่ลุงกินช่วงหนาฮ้อนนะมันจะหวานแบบ หวานนัวหวานแซ่บ หวานรู้สึกว่าหวานหวานอีหลีจังซี่ไหมคะแต่อันนี้มันจะออกหวานแบบจืดๆเพราะว่ามันเป็นอากาศเย็นไหมคะทุกคนค่ะ อากาศมันเย็นมันก็สิถูกอันน้ำเย็นเนาะเวลาเขาหดน้ำแหม เอาอีกลูกนึงค่ะทุกคนค่ะเบิ่ง มันเลยมันเลยสิบ่มันเลยสิจืดมันเลยสิบ่ค่อยแบบว่าสิบ่ค่อยหวานปานใดแหมค่ะทุกคนค่ะแต่ว่า ความหวานอะหวานอยู่ แต่ว่าหึงเป็นหวานจืดๆลุงว่า อืม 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 ลูกนี่หวานหวาน อืม ลูกนี้ได้มาก หวานแห้ง กินหลายบ่ดีแล้วค่ะวิปครีมกินหลายอ้วนนะ แต่ว่าลุงมัก ก็กินได้ทำคลิปนี่แหละปกติกับบ่ได้ชีวิตก็บ่ได้กินหลายแห้ง อืม อืมพี่น้อง มันแซ่บ อืม มันหวาน มันแซ่บ <sighs> คำนี้ คำสุดท้ายแล้วค่ะ <laughs> อืม อืม แซ่บแห้ง อ่า ลองกินเบิ่งด้วยค่ะแซ่บแซ่บ เอาละค่ะทุกคนรุ้งซ่าพาแซ่บ ต้องลาไปก่อนนะคะมื้อนี้ ให้เคล็ดคลิปให้ชมซ้ำนี้นะคะ กินไม่หมดหรอกเพราะว่า มันเยอะ <laughs> ไปพอกันคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ